ประชาสัมพันธ์กันอีกงานหนึ่งค่ะคุณผู้ชมกับงานกิจกรรมที่ชื่อว่า Job Fair 2025 นะคะ at สงขลาค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลานะคะร่วมด้วยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะซึ่งก็เป็นงานที่เปิดโอกาสให้กับผู้ว่างงานค่ะ ได้เข้าถึงสถานประกอบการโดยตรงนะคะตามความรู้ความสามารถและความถนัดของตนเองนะคะกิจกรรมภายในงานก็จะมีเรื่องของการนัดพบแรงงานนะคะโดยมีตำแหน่งงานว่างกว่า 2,000 อัตราด้วยกันจากบริษัทชั้นนำกว่า 70 แห่งนะคะนิทรรศการแล้วก็เส้นทางสู่อาชีพนะคะแล้วก็นิทรรศการในเรื่องของการเปิดโลกอาชีพในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการนะคะรวมไปถึงการฝึกและสาธิตการประกอบอาชีพอิสระค่ะคุณผู้ชมในงานก็จะมี 6 อาชีพด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำปอเปี๊ยะกุ้งนะคะการทำวุ้นดอกไม้นะคะ3มิติด้วยนะคะแล้วก็อาชีพนักชงกาแฟอย่างบาริสต้านะคะคาดผม DIY จากลวดกำมะหยี่นะคะการจัดสวนขวดขนาดจิ๋วนะคะการร้อยสร้อยข้อมือหินจากเชือกเทียนค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีการจัดแสดงนะคะแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน OTOP ผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ต้องขังนะธุรกิจแฟรนไชส์แล้วก็ฟู้ดทรัคกิจกรรมอื่นๆนะคะอย่างเช่น การบรรยายพิเศษ Learn to Earn ทักษะ 2025 เรียนรู้เพื่ออยู่รอดนะคะแล้วก็การจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดกว่า 100 รายการนะคะลดสูงสุดกว่า 50% งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ 14 จนถึง 15 มีนาคม 2568 นะคะณศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีที่มอ นั่นเองค่ะ